คุณไสย ไสยศาสตร์คือศาสตร์ลี้ลับที่ใช้พลังของเวทมนต์คาถาเพื่อดลบันดาลให้เกิดสิ่งมหัศจรรย์ที่ไม่สามารถอธิบายทางวิทยาศาสตร์ได้ และผู้ที่จะกระทำสิ่งนั้นได้ก็ต้องเป็นผู้ที่มีวิชาอาคมมีพลังอันแก่กล้าซึ่งอาจจะเป็นภิกษุสงฆ์หรือฆราวาสก็ได้ หากผู้นั้นได้ศึกษาเล่าเรียนมาตามตำราที่ครูบาอาจารย์รุ่นก่อนๆได้ถ่ายทอดมาจนบรรลุถึงขั้นที่จะแสดงอภินิหารได้ศาสตร์เหล่านี้มีสองด้านทั้งขาวและดำแรกเริ่มเดิมทีก็มักจะศึกษากันในหมู่ของผู้ทรงศีลโดยมีจุดประสงค์เพื่อช่วยเหลือคนแต่ทุกสังคมก็ย่อมมีคนดีและคนไม่ดีอยู่ปะปนกันจึงมีบางคนใช้วิชาอาคมเพื่อการทำร้ายผู้อื่นที่เรียกกันว่ามนต์ดำ คนพวกนี้มีจิตใจโหดเหี้ยมอำมหิตเป็นพื้นฐานสามารถใช้เวทมนต์คาถาทำร้ายคนหรือแม้กระทั่งใช้ฆ่าคนก็ยังได้คนเหล่านี้ถือว่าเป็นคนบาปมักจะมีจุดจบของชีวิตไม่ดี และเมื่อตายไปก็คงต้องตกนรกหมกไหม้ไปอีกชั่วกัปชั่วกัลป์เพราะสร้างเวรกรรมเอาไว้มาก อาจารย์เรืองถือเป็นฆราวาสจอมขมังเวทอีกคนหนึ่งที่มีวิชาอาคมแก่กล้าเป็นที่เลื่องลือ แกไปร่ำเรียนวิชามาจากอาจารย์ชาวเขมรจนแตกฉานซึ่งส่วนมากก็จะเป็นไสยเวทมนต์ดำหรือที่เรียกกันว่าเดรัจฉานวิชาพวกเสน่ยาแฝดหรือทำคุณไสยเพื่อทำร้ายผู้อื่นสิ่งเหล่านี้สร้างชื่อเสียงและเงินทองได้มากมายจึงทำให้อาจารย์เรืองไม่เคยคิดถึงเรื่องบาปบุญคุณโทษใดๆทั้งสิ้นใครมาจ้างทำอะไรก็ทำขอให้ได้เงิน เย็นวันหนึ่งมีคนมาเรียกอยู่ที่หน้าบ้านมองออกไปก็เห็นชิดชัยเพื่อนเก่าที่ไม่ได้เจอกันมานานหลายปียืนอยู่ที่ประตูรั้วแกเดินไปเปิดประตูให้เพื่อนเก่าพร้อมกับเชื้อเชิญเข้ามาในบ้านนั่งคุยกันตามประสาคนคุ้นเคยทั้งสองเป็นเพื่อนสนิทกันมาแต่เด็กแต่ด้วยวิถีชีวิตอาชีพการงานทำให้ต้องห่างกันไป ชิดชัยเป็นนักธุรกิจรับเหมาก่อสร้างที่ประสบความสำเร็จอย่างรวดเร็วธุรกิจของเขาเติบโตมาพร้อมกับการพัฒนาท้องถิ่น เพราะที่ไหนมีการพัฒนาที่นั่นก็ต้องมีการก่อสร้างและบริษัทของชิดชัยก็มักจะได้งานจากโครงการของทางราชการอยู่เสมอๆเพราะมีเส้นสายการทำมาหากินร่วมกันกับเจ้าหน้าที่ของรัฐบางคนแต่มาระยะหลังระบบการทำงานเริ่มโปร่งใสขึ้นมีการตรวจสอบมากขึ้นทำให้บริษัทของเขาประสบกับปัญหาอยู่บ่อยๆจนทำให้หลายโครงการใหญ่ๆต้องตกไปอยู่ในมือของคู่แข่งและคู่แข่งคนสำคัญของชิดชัยก็คือทรงศักดิ์นักธุรกิจท้องถิ่นอีกคนหนึ่งที่ขับเคี่ยวกันมาตลอด ทรงศักดิ์ทำธุรกิจอย่างซื่อตรงทำงานตามมาตรฐานที่ทางการกำหนดมาเมื่องานแล้วเสร็จจึงไม่มีปัญหาตามมาในภายหลังเป็นที่ไว้วางใจของทางราชการและแน่นอนต้องไม่เป็นที่พอใจของชิดชัยและมีความคิดว่าต้องกำจัดทรงศักดิ์ออกไปจากเส้นทางให้ได้และนั่นก็เป็นสาเหตุที่ทำให้เขาต้องมาหาอาจารย์เรืองเพื่อขอความช่วยเหลือเพราะเป็นวิธีเดียวที่ทำแล้วจะไม่มีพยานหรือหลักฐานใดๆมามัดตัวผู้กระทำหรือผู้ว่าจ้างได้เลย งานนี้ถ้าแกทำสำเร็จข้าจ่ายไม่อั้น ชิดชัยบอกกับเพื่อนจอมขมังเวทหลังจากพูดคุยกันอยู่พักใหญ่ เอ็งจะเอาแบบไหนล่ะแค่สั่งสอนหรือว่าจะเล่นให้ถึงตายไปเลย ชิดชัยได้ยินคำถามแล้วก็นั่งคิดอยู่ครู่หนึ่ง แล้วแต่เอ็งก็แล้วกัน ชิดชัยพูดเหมือนจะปัดให้พ้นตัวเพราะไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นบ้างหลังจากนี้ คืนนั้นคืนเดือนมืดในขณะที่ทรงศักดิ์กำลังเดินเข้าบ้านก็ได้ยินเสียงดังแกรกเหมือนมีอะไรสักอย่างตกบนหลังคาบ้านใครขว้างอะไรมาวะ เขาร้องถามหันมองไปรอบๆก็ไม่เห็นใครยืนสังเกตการอยู่ครู่หนึ่งเมื่อเห็นว่าไม่มีอะไรจึงเดินเข้าบ้านพักผ่อนและลืมเรื่องนี้ไปเลย สองวันต่อมาทรงศักดิ์ก็ล้มป่วยมีอาการเจ็บปวดในช่องท้องอย่างรุนแรงไปหาหมอตรวจแล้วก็ไม่พบอะไรจึงให้ยามากินอาการเจ็บปวดก็หายไปชั่วขณะหนึ่งแต่แล้วก็กลับมาเป็นอีกและรุนแรงมากกว่าเดิมเจ็บปวดทรมานอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อนเพื่อนคนหนึ่งเห็นผิดสังเกตคิดว่าอาจจะโดนของจึงพาไปหาหลวงพ่อสายเพื่อรดน้ำมนต์เพราะเคยเห็นกับตามาแล้วว่าท่านรักษาได้เมื่อไปถึงหลวงพ่อก็รู้ได้ทันทีว่าเกิดอะไรขึ้น ท่านนั่งบริกรรมคาถาเสกน้ำมนต์อยู่พักใหญ่เสร็จแล้วก็นำมารดลงบนตัวของทรงศักดิ์เพื่อขับสิ่งชั่วร้ายที่อยู่ในตัวในขณะรดน้ำมนต์หลวงพ่อก็ท่องพระคาถาไปด้วยทรงศักดิ์มีอาการเจ็บปวดมากขึ้นเหมือนกับมีเหล็กแหลมทิ่มอยู่ในท้องและทันใดนั้นผิวหนังตรงบริเวณช่องท้องก็ค่อยๆนูนขึ้นมาเหมือนกับมีอะไรดันมาจากข้างใน จนผิวหนังตรงนั้นทะลุมองเห็นเหล็กแหลมสีดำโผล่ออกมาอย่างช้าๆหลวงพ่อสั่งให้เพื่อนของทรงศักดิ์ใช้มือดึงเหล็กนั้นออกมาปรากฏว่าเป็นตะปูยาวสี่นิ้วสภาพเก่ามากมีสนิมเกาะเต็มไปหมดหลวงพ่อบอกว่าเป็นตะปูตอกฝาโลงที่มีคนใช้เวทมนต์คาถาเสกเข้าไป ให้ลองนึกทบทวนดูว่าเมื่อสองสามวันที่ผ่านมามีเหตุการณ์อะไรผิดปกติบ้างหรือเปล่าทรงศักดิ์นั่งนึกอยู่สักครู่ก็จำได้ถึงเหตุการณ์ในคืนที่ได้ยินเสียงบนหลังคาหลวงพ่อบอกว่ามีคนปองร้ายให้ระวังตัวแล้วก็เดินไปหยิบด้ายสายสิญจน์มาเสกพระคาถาแล้วให้ผูกข้อมือเอาไว้บอกว่าใช้ป้องกันสิ่งชั่วร้ายได้และกำชับว่าเวลากลางคืนได้ยินเสียงแปลกๆให้ทำเฉยๆไว้อย่าไปทัก คืนนั้นหลวงพ่อสายหยิบตะปูตอกฝาโลงตัวนั้นขึ้นมาพิจารณาเห็นว่าผู้กระทำได้สร้างความเดือดร้อนให้กับผู้อื่นมาหลายครั้งแล้วควรต้องตักเตือนกันบ้างหลวงพ่อนั่งบริกรรมพระคาถาอยู่สักพักแล้วก็เป่าพรวดไปที่ตะปูตัวนั้นพลันก็หายวับไปกับตาและในเวลาใกล้กันก็มีสิ่งของบางอย่างตกลงบนหลังคาบ้านของอาจารย์เรืองแกรู้ได้ทันทีว่าคืออะไรและรู้ว่าของที่แกทำออกไปนั้นถูกผู้มีวิชาถอนออกแล้ว และด้วยที่ฝักใฝ่อยู่กับเดรัจฉานวิชาจิตใจจึงมืดบอดคิดแต่ในทางร้ายไม่เว้นแม้แต่กับภิกษุสงฆ์แกมองว่าการส่งคืนมาอย่างนี้เหมือนกับการท้าทายกันและแกก็มีความตั้งใจมานานแล้วว่าอยากจะพิสูจน์วิชากับหลวงพ่อสายสักครั้งว่าของใครจะเหนือกว่ากัน คืนนั้นอาจารย์เรืองนั่งสวดคาถาอยู่จนดึกเบื้องหน้ามีหนังควายเสกแผ่นเท่าฝ่ามือวางอยู่นั่งสวดอยู่สักพักก็หยิบหนังควายแผ่นนั้นมากำไว้ในมือสักครู่แบมือออกแผ่นหนังควายนั้นก็หดลงเหลือแค่ปลายนิ้วก้อยเป่าพรวดเดียวก็หายไปจากฝ่ามือในพริบตานั่นก็เป็นเหตุให้หลวงพ่อสายต้องสะดุ้งตื่นกลางดึกเมื่อได้ยินเสียงดังโครมอยู่บนหลังคากุฏิด้วยญาณวิเศษหลวงพ่อรู้ได้ทันทีว่าภัยกำลังจะถึงตัวและครั้งนี้ผู้กระทำหมายจะเอาชีวิตกันเลยทีเดียวแต่ด้วยบุญบารมีของผู้ทรงศีลที่อยู่ในผ้าเหลืองสิ่งชั่วร้ายนั้นก็ไม่สามารถทำอันตรายใดๆกับหลวงพ่อได้ ท่านนั่งสมาธิสวดมนต์ภาวนาอยู่ในความมืดแผ่เมตตาให้กับผู้ที่คิดร้ายแต่ก็ดูเหมือนจะไม่เป็นผลเพราะผู้กระทำได้สร้างบาปกรรมเอาไว้มากมายชีวิตจิตใจก็ฝักใฝ่อยู่แต่ในด้านมืดยากแก่การเยียวยา และด้วยพระคาถาอันศักดิ์สิทธิ์สิ่งชั่วร้ายนั้นก็หวนกลับคืนไปยังแหล่งที่มาและในขณะที่อาจารย์เรืองกำลังจะเข้านอนก็ต้องสะดุ้งเมื่อมีเสียงโครมบนหลังคาพลั้งปากตะโกนเสียงลั่นใครวะอยากลองดีหรือไง จะเป็นเพราะความประมาทหรือปากไวก็ตามทีการร้องทักออกไปอย่างนั้นก็ทำให้สิ่งชั่วร้ายที่ตัวเองปล่อยออกไปให้กับคนอื่นนั้นย้อนกลับเข้าหาตัวเองทันที และอาจจะเป็นเพราะด้วยเคราะห์กรรมหรืออาถรรพ์ใดไม่ทราบได้แกไม่สามารถแก้ไขสิ่งที่เกิดขึ้นกับตัวเองสองวันต่อมาก็ล้มป่วยเจ็บปวดดิ้นทุรนทุรายก่อนจะเสียชีวิตอย่างน่าอนาถในบ้านของตัวเองหลังจากวันเผาศพอาจารย์เรืองในขณะที่เก็บเถ้ากระดูกก็ปรากฏว่ามีหนังควายสีดำแผ่นเท่าฝ่ามือรวมอยู่ด้วยหลวงพ่อสายมองเห็นก็รู้ได้ทันทีถึงสาเหตุการตายของอาจารย์เรืองคิดถึงสัจธรรมของชีวิตที่ว่าสัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรม